สวัสดีครับ วันนี้พี่ว่างนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่จะมา แกะกล่องไอ้ตัวนี้ให้ดูนะครับ เป็นกระติกน้ำนะครับที่ใช้ Dtac coins ไปแลกมานะครับ แต่คราวนี้เอาสีดำนะ บางสาขาอาจจะหมดแล้ว นะครับลองดูกัน วันนี้แลกสีดำมา กระติกน้ำวันพีซนะฮะ ก็ขนาดเท่ากับอันเดิมในคลิปก่อนหน้านะครับ ที่เคยรีวิวไว้เพียงแต่ว่าแค่อันเนี้ยสีกับลายเขาจะเปลี่ยน ขนาดก็ 350 ml นะ350 มิลลิลิตรนะครับ ก็ประมาณใส่น้ำอัดลมได้กระป๋องหนึ่ง นะครับ ขนาดความสูงก็ตามนี้ไม้บรรทัดของเรา นะครับประมาณ7 นิ้วกว่าเกือบ 8 นิ้วได้ แต่ว่าลายตัวนี้จะเป็นสีดำนะฮะ ฝาแดงขวดดำ ด้านหนึ่งก็จะเป็นลูฟี่ทาโร่กับโซโลจูโร่เนาะ แล้วอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นโมโมะในร่างมังกรนะครับ แล้วก็มีเขียนว่า True Point แต่คือเราก็ใช้ coin Dtac เหมือนเดิมนะครับ ไปแลกที่ศูนย์ True ก็ได้ 449 coin นะครับ ก็เป็นกระติกฝา 2 ชั้นเหมือนเดิมนะครับ กระติกสแตนเลสเก็บความเย็น นะครับ นี่ ฝาแดงขวดดำ 449 coin ครับผม แลกเสร็จก็รอรับที่สาขานะครับ นี่ลายนี้นะครับ สั้นๆ ง่ายๆ ประมาณนี้ครับผม วันนี้พี่ว่างขอบคุณครับ สวัสดีครับ